อาหาร 9 อย่างที่ไม่ควรกินสำหรับผู้สูงวัย การดูแลสุขภาพของผู้สูงวัยเป็นสิ่งสำคัญมาก เนื่องจากร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงและความต้องการสารอาหารที่ต่างไปจากเดิม อาหารบางชนิดอาจก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ ดังนั้นมาดูอาหาร 9 อย่างที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับผู้สูงวัยกันครับ 1. อาหารที่มีเกลือสูง อาหารที่มีเกลือสูง เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ของหมักดอง และขนมขบเคี้ยว สามารถทำให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้น และเป็นสาเหตุของโรคหัวใจ 2. น้ำตาลและขนมหวาน การบริโภคน้ำตาลมากเกินไป อาจเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานและโรคอ้วน ควรหลีกเลี่ยงของหวานและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง 3. ไขมันอิ่มตัวและไขมันทราน อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานสูง เช่น อาหารทอดและขนมอบ อาจเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลและเสี่ยงต่อโรคหัวใจ 4. เนื้อแดง เนื้อแดงที่บริโภคมากเกินไป เช่น เนื้อวัวและเนื้อหมู อาจเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและมะเร็งบางชนิด 5. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป ไม่เพียงแต่จะส่งผลเสียต่อระบบประสาท ยังอาจทำให้เกิดปัญหาตับและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ 6. คาเฟอีน คาเฟอีนในปริมาณมาก เช่น ในกาแฟและชาเข้มข้น อาจกระตุ้นให้เกิดความดันโลหิตสูง และทำให้นอนไม่หลับ 7. อาหารแปรรูป อาหารแปรรูปมักมีสารปรุงแต่งและสารกันบูด ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง 8. นมและผลิตภัณฑ์จากนมที่มีไขมันสูง ผลิตภัณฑ์จากนมที่มีไขมันสูง เช่น ชีสและครีม อาจเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลและเสี่ยงต่อโรคหัวใจ 9. อาหารที่มีปริมาณไฟเบอร์ต่ำ อาหารที่มีไฟเบอร์ต่ำ เช่น ข้าวขาวและขนมปังขาว อาจทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานไม่ดี ควรเลือกบริโภคข้าวกล้องและขนมปังโฮลวีตแทน